ร้านหนังสืออิสลามนครศรีครับผม
อ่าหนังสืออิสลามนครศรีนะ
อยู่ด้านโน้นเลยจ้ะ วันนี้มาลงนิดเดียวนะครับ
อืม
มาลง
นะ
สีสันสีสัน
ซีซั่นนั้นน่าจะเป็นร้านเดียวแล้วตอนนี้ที่เป็นหนังสือใช่ไหม
เสื้อเสื้อผ้า <laughs> น่าจะในนครน่าจะร้านเดียวเลยครับที่วิ่งงาน
น่าจะนะ โอเคนะมาเจอร้านค้าในงานมัสยิดนะ
ครับผม
นี่น่าจะเป็นร้านเดียวแล้วที่เห็นตอนนี้เป็นร้านหนังสือมุสลิมนะ
ใช่ครับน่าน่าจะร้านเดียวเลยครับ
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านหนังสืออิสลามนครศรีครับ
หนังสืออิสลามนครศรี
ครับผม
โอเค
อันนี้พามาชุดเล็กนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จัดเต็มรูปแบบอันนี้มาส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง
อืม
นิดหน่อย นิดหน่อย
ก็เป็นหนังสืออิสลามนะเป็นหนังสืออัลกุรอานนะอัลกุรอานเล่มเล็กและก็เล่มใหญ่นะและก็มีหนังสือเกี่ยวกับฝึกละหมาดไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับทุกคนนี่ ปกตินะครับที่ผมไปเจอก็คือจะมีมากกว่านี้เนาะแต่ ตามที่ปอขาบอกนะเมื่อกี้ปอขาบอกว่าพามานิดเดียวนะสำหรับอันนี้นะ นี่ทุกคนครับใครจะหาหนังสือนะหนังสืออิสลามก็มาได้ที่ร้านนี้นะ นอกจากหนังสือแล้วก็คือจะมีเสื้อผ้ามุสลิมนะหลากหลายเลยแล้วก็จะมีหมวกนะ นี่ครับผ้าถุงก็มีนะครับทุกคน จำหน้าปอกาไว้นะทุกคนนี่
ผมเจอกันครับ
อ่าบางบ้านนะร้าน
บังมัดหนังสืออิสลาม
อ่า
นครศรี
หนังสืออิสลามนครศรีนะทุกคน